เสร็จแล้ว
เขียนเลย
ชิ้นละ มานี่
เร็วไม่รอเลย
ไม่ง่วงนอนใช่ไหม
ใช่ไม่ง่วงนอน
ตอนก็ง่วง
น้องตันกินข้าวอยู่ไหม
ดีแต่ว่าตอนอยากไปบ้านสิ ไม่เคย
เคย
ไม่เคย ฉีกหมูเด้งไหม
ไม่เคย
ฮะ
แม่ไม่เคย
ตันเคย
เขียนเร็วๆสิ
มันจะถึงพญานาคแล้วอะ พญานาค
มาดูกัปตันเขียนหนังสือ ทุกคนดูกัปตันเขียนหนังสือนะ ตัวลายมือสวยไหม ดูว่าตัวลายมือสวยไหม
แต่ว่า ตันอยู่ป.2แล้วนะ
ตันอยู่ป.2แล้วใช่ไหม
ได้
ไม่ใช่ป.2อนุบาล2
นี่มีสเก็ตบอร์ดให้ขี่ด้วย
มันจะเก็บก่อนให้ขี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ มีการ์ดด้วย
อ๋อ
นี่
นานตั้งใจเขียนก่อนเขียนให้หมดก่อน
เดี๋ยวก่อนนะเขียนก่อน
เขียนให้หมดก่อนนะ
แต่คุณครูด่า
ใช่เขียนก่อนนี้จะเขียนเขียนดีคุณครูด่าเนาะ แต่ตัวลายมือกัปตันสวยไหม โอ้โหเก่งมาก เขียนหนังสือสวยใช่ไหม
ใช่ ถ้าเขียนไม่สวยโดนคุณครูตีตูด
<laughs>
คันตุดคันตุด มาเขียนหนังสือ
มาเขียนหนังสือด้วยกันนะ
เมียคันตุด
<laughs> ไม่ง่วงนอนมากเลยอ๋อ รอไม่ไหวแล้วเนี่ย
ทุกคนครับ อันนี้แม่นอนนะกันนะครับ <laughs> แม่ง่วงนอนนะครับเดี๋ยวแม่จะขี้แตกแล้วครับ
ไม่เห็นแม่เลย
<laughs>
เขียนเร็วๆสิ
เดี๋ยวแม่จะขี้แตกครับ
อ่ะเร็วๆทำเร็วๆ ทุกคนครับ
อะไรครับ
มาดูกัปตันเขียนหนังสือนะครับ
แต่ว่าอันนี้สวยขนาดนี้เลยครับนี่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 เห็นไหม
ใครระบายครับ
ต้นกับ
ตันระบายเหรอครับ
สู้
เขียนเลยเลย
ถ้าเกิดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
เสร็จแล้ว ถ้าตันหิวข้าวก็ไปกินข้าว ถ้าตันไม่หิวข้าวเราก็ถึงเวลานอนแล้วก็เราก็ไปกินนมนอน ตันอยากทำอะไร
ตันอยากกินข้าวกับกินนมกับดูหนัง
โอเคงั้นทำการบ้านเร็วๆก่อน
โอเคครับ
มันมืดแล้ว
เดี๋ยวผมจะขี้ให้ดูครับ
มันมืดแล้วนะ <laughs> อือหือ อย่าทำแบบนั้นสิมันไม่หล่อแล้วนะ
ขี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเอาขี้มาแปะหน้าแม่ครับ
ทำเร็วๆสิ
แปะ
ทำเร็วๆสิอย่าเล่นสิ
แปะ
ขี้เล่นอ่ะ
เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรให้ดู
ผมทำอะไรให้ดู
เดี๋ยวดูครับดูนี่ไง แทงหมอกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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 
<laughs> รู้แล้วเร็วๆทำเร็วๆ เร็วสิ
แม่มันแล้วมันเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ไหม
ได้
เหรอ
เร็ว เดี๋ยวตามเข้าไปดูในช่องของตันนะใน YouTube ของตันอ่ะ เร็วๆดูเขียนเร็วๆ เขียนเร็วสิอย่าเล่นอย่าขี้เล่นแบบนั้นสิ อ๋อกว่าจะทำการบ้านเสร็จเนาะ
นี่ครับนี่ครับตรงนี้ครับ ผมมีขีดใดครับ
ตัวต่อไป
ว่าเดโกไหนตัวไหน
นี่ไงเหลือเยอะๆอยู่เนี่ยเร็วๆพ่อยง่วงนอนแล้วอ่ะ
อุ้ย พ่อป๋องนอนแล้ว
<laughs>
พ่อป๋องนอนหลับแล้วกันนะ
ก็บอกว่านอนแล้วทำเป็นหมูแบบนั้นเหรอ อืม อ่ะเร็วๆสิ
เสร็จแล้วครับนอนเสร็จแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันออกเส้นขนาดนี้ทำไง
แล้วก็ทำดีๆสิ
ออกเส้นแล้วครับ <laughs> ออกเส้นครับลบไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรทำเร็ว
โอ้ชุด ก็ลุกขึ้นก่อนนะ ดึงกางเกงก่อน
ๆดึงกางเกงอะไร
<laughs> อะไร
พี่อิว
หรือว่าผี
ว่าผีนะ เนี่ยทำไมดูสิมันมืดแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผีมานะ
ไม่เคยเห็นผีตัวไม่เคยเห็นผีมีตัวสั่นไหม
ไม่เคย
<laughs> แต่ว่าแต่เคยเห็นมันเล่น แต่ว่ามันไม่ กินคนเลย
เหรอ
มันเล่นดูทูบอย่างเดียวมันเล่นเกมอย่างเดียว
อ่า
<laughs> แบบไม่เห็นคนเลย
ใช่ไหม
แล้วก็เลยบอกว่า อะไรนะ มันก็เลย ทำไม ชูปัง
เหรอ
มันก็เลยโทรศัพท์แตก
เหรอแล้วตันถามเพื่อนๆสิเพื่อนๆเคยเห็นผีแบบนั้นไหม
เพื่อนๆเคยเห็นผีแบบนี้ไหม นิ่งนิ่งนุ่งนุ่งนิ่งนิ่งนิ่งนุ่งนุ่งนุ่งนิ่งนิ่งนุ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 ่ง พันหน้าดูนี่นะพันหน้ากับโอเว่นกับเฟรงดูนี่นะ
<laughs> ทำอะไรแบบนั้นล่ะ
ฉันแค่ลองเต้นโชว์จีครับ อะไร วันนี้ผมเจ็บเท้านะครับ นี่เลย
ทำไมถึงเจ็บ
ไม่รู้ครับ
ไหนขอดูหน่อย เจ็บเท้าหน่อยขอดูหน่อย
ไหน
โอ้ ไปเหยียบอะไรมา
ไม่รู้ครับ
เจ็บมากไหม
เจ็บมากครับ
ร้องไห้ไหม
ไม่ร้องครับร้องอยู่นะครับ
ร้องไห้อยู่นะครับ ร้องอยู่ร้องเยอะไหมครับ
แล้วมันเนี่ย
<laughs>
มันแต่ร้องไห้มันเนี่ย
เมื่อไหร่จะจบนี่ครับ
ไม่รู้ครับเมื่อไหร่จะจบก็ไม่รู้ครับ
เขียนมานานแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยการบ้านเนี่ยครับ
การบ้านมันเยอะครับ
มันไม่เห็นได้เยอะเลยครับมันแค่หน้าเดียวเองแต่ว่ากัปตันไม่ตั้งใจเองครับ
เคยหน้าโบสถ์มาเดี๋ยวมา
<laughs> เคยเห็นไหมครับเพื่อนๆ ถ้าใครเคยเห็นคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์มาถามว่าเคยเห็นไหมนะ ใช่ไหมครับ
เคยเห็น ตาหมูเด้งไหมตาหมูเด้ง
ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับจะได้รู้นะ
หมูเด้ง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 
เขียนเลยเร็ว เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหม แต่ว่าแม่ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเนี่ย ครั้งนี้รอบแรก <laughs> ดูว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นไหม
ก็เห็นสิครับ เหมือนตูดหมูเด้งเลยครับ
<laughs>
มีจะให้ดูไหมครับ มิกี้ ไหนครับกดดูตาช้างหน่อยครับ เดี๋ยวก่อนนะนี่
ตาอะไรแบบนั้นนะ
ตาช้างเนี่ยไหนครับ
อ่ะเร็ว ทำเลยสิ จะเสร็จแล้วเนี่ย
เอาไปก่อน เพื่อนๆเคยเห็นแบบนี้ไหมครับ เคยเห็นไหมครับ
ถ้าเคยเห็นคอมเมนต์มานะครับ
เคยไหมเลยครับกดติดตามนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
กดติดตามครับ กดติดตามครับ แม่เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขียนแล้วสิ
เขาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ใครหาย
ก็เพื่อนตันไง
เพื่อนตันไม่หาย
เย้
เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
หนึ่ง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 
<laughs>
หนึ่ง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 
ตกใจนะเร็วๆเอาทำอันนี้ให้หมดเลยเร็วจะหมดแล้วเนี่ย
นักข้างล่างอ่ะ
เออ เอา <laughs>
ทีละครับ
นี่ยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ย
<laughs>
เน่ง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 
อ่ะทำเร็วๆทำเร็ว
เน่ง เสร็จแล้วครับ
ๆยังเนี่ยยังไม่เสร็จเนี่ยอีกนี่อีกสามตัวสี่ตัวเนี่ย
เขียนตรงนี้ก่อนครับ
น่ะ
หนึ่ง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 
ช้า เร็วสิ
ไม่เคยเห็นก็พี่ร้องไห้แบบนั้น
อ้ายทำให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่า
ทีละครับ
อืม
ทำมือแม่นะครับ
อ่ะขนาดนี้ กัปตันทำหมดแล้วกัปตันเสร็จแล้ว
ไม่เป็นครับเดี๋ยวเรามากินขี้กับปลานะ
ดูหน่อยสิกัปตันลายมือตันสวยไหม
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปกินปูกับ กุ้งครับ แล้วก็อะไรนะครับ แล้วก็นมครับ แล้วก็ดูโทรศัพท์ครับ
นะครับ อ๋อโอเคโอเคถ้าอ๋อทำเสร็จแล้วตันจะไปกินอันนั้นใช่ไหม อ๋อ ดูก่อนนะว่าตัวลายมือตันสวยไหมนะตันระบายสีก็สวยนะ
ต้มลี ต้มลี
อืมโอเค
ต้มลีต้มลีตกใจมาก
ถ้าเสร็จละ โอเค อืมโอเคถ้าบอก bye bye เพื่อนแล้วก็บอกให้เพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
กดติดตามด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บอกเพื่อนกดติดตามด้วยถ้าชอบบอก
ดูที่ดาวครับ
โอ้ย พูดดี <laughs> บ๊ายบาย